สวัสดีครับ ผมหมีน้อยเฟรนลี่ เพื่อนของทุกๆท่านครับ วันนี้ก็คงจะได้มาพบกันเป็นวันแรกของใน YouTube นี่ ชอบหรือไม่ชอบยังไงบอกด้วยนะครับ <sighs> พรุ่งนี้จะเข้าพรรษาแล้ว ท่านใดที่เตรียมตัวจะไปวัดทำบุญเผื่อเฟรนลี่ด้วยนะครับ ยังไงก็อยากจะบอกว่าเข้าพรรษาเป็นประเพณีไทยของชาวพุทธ เราต้องกราบพระ กราบพระ กราบพระ ทำบุญบ่อยๆ จิตใจจะได้สดใสเบิกบาน ฟังเทศน์ฟังธรรมตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา <sighs> เสียดายที่เฟรนลี่เป็นหมี เข้าวัดไม่ได้ คืนเข้าไปคนแตกตื่นกันเลยแหละ <laughs> อะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมไปใส่บาตรแทนเฟรนลี่ด้วยนะครับ วันนี้วันแรกครับ แต่เขาบอกว่าการทำบุญที่ดีนั้น จะต้องทำด้วยกาย วาจา และใจ ใจ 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 อกข้างซ้ายของเรานี่ ทำจากใจ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนเรามักจะทำบุญกันด้วยปาก แต่ไม่เคยทำบุญด้วยกายและวาจาใจเลย <sighs> เอาละครับ ทักทายกันเท่านี้ อย่าเอ็ดไป พรุ่งนี้อาจจะไปวัดไหนสักวัดหนึ่ง ลองดูนะครับ เจอเฟรนลี่ที่วัดไหน ทักทายกันด้วย ไปละครับ